<laughs> อะไรวะ ตูลูเอ้ย อยู่ อะไรอยู่ ฮะ โอ้โห ดึกดึกดื่นดื่น โอ้โห อะไรจะขนาดเนี่ย หืม อะไรจะขนาดเนี่ย เย้ มันจริงวะนี่นะ ไหนสวัสดีครับสวยๆ ก่อนสิ ไหนสวัสดีครับทำไงลูก โอ้โห เสียงยาวเลย เอาอะไรดีล่ะ อะไรดีล่ะ โอ้โห โอ้โห กินกล้วยเนาะ กินกล้วยเนาะ หวัดดีครับ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ ดึกแล้วก็ยังกินอีกเหรอเนี่ย ฮะ ดึกแล้วก็ยังกินอีกเหรอเนี่ย อื้อหือ โอ้โห นั่นรถมาแล้ว รถพี่เสกมาแล้ว รถพี่เสกมาแล้ว ได้ยินเสียงรถพี่เสกไหม กลัวไหม กลัวไหม ฮะ ตูลูกลัวไหม นั่น รถพี่เสกมาแล้ว โอ้โห โอ้โห รถพี่เสกมาแล้ว เอาดูนะครับว่าเขาจะกลัวหรือไม่กลัว ขยับรถมานี่หน่อย โอเค ตูลูกลัวไหมลูก โอ้ ไม่มีอาการเลยนะครับ รถในบ้านตูลูไม่มีอาการเลย สวยๆ เลย สวยๆ เลยใช่ไหม เสยเลยใช่ไหม โอ้โห พอรถในบ้านนี่ไม่มีกลัวเลย อะไร อะไร เออ ใช่ อ๋อฮะ กลัวไหม ตูลูกลัวไหมลูก ไม่กลัวเลยนะครับ ถ้าเป็นรถที่บ้านนี้ตูลูไม่มีความสะทกสะท้านอะไรเลย โอ้โห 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 โอ้ยเฮ้อะไรจะขนาดนั้นพระมหาจำเริญ เห็นไหมเห็นไหมรถมากลัวไหมทำไมไม่กลัว ยี่ทำไมไม่กลัววะ ฮะรถมาแล้วทำไมไม่กลัว กลัวหน่อยวะ เวลารถที่อื่นทำไมกลัวแต่รถบ้านเราทำไมไม่กลัวกลัวหน่อยวะ กลัวหน่อยก็ยังดีนะกลัวนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะ อันนี้ไม่กลัวเลย
หอยไว้เมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่
หอยไว้หันล่าหอยไว้มาละล่ะ หอยไว้ใช่แล้วเมื่อกี้
สวัสดีครับขอไผ่
ของนู้นเลยค่ะ
ดี สวัสดีครับ โอ้โหโอ้โห
หาย มันมาตกแต่
ไหนก็เสียง ไหนก็เสียงคำรามหน่อยสิ โอ้โห มาดึก ก็หาดึก
กินดึกเลย
เสียงคำราม โอ้โห โอ้ยเด็กกล้วยยังมีอยู่ตัวนี้เนี่ย
โอ้แต่เมื่อวานหมดไหน
ทำไมไม่ให้กินวะ
ทำไมไม่ให้กินต้องใครจัดการให้กิน
ตุลุย กล้วยยังไม่หมด ตุลุยกล้วยยังไม่หมด กล้วยไข่ด้วยนะสินี่นะ โอ้โหเดี๋ยวจะใส่เข่ง ให้กินก่อน เดี๋ยวใช้เข่งก่อนแล้วกัน ใจเย็นนะลูกใจเย็นนะ โอ้โหมาถึงกลางคืนก็กินกลางคืน มาถึงกลางวันก็กินกลางวัน จะไม่ให้คิดถึงได้ไงเนาะ นัดตุลูเนาะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โหอะไรทำอะไรรอนั่นนะ อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้นมานี่มานี่มานี่ เฮ้ย มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย โอ้โหแซ่บหลาย แซ่บหลายแมนบอ แมนบอแซ่บหลายแมนบอ แซ่บอีหลีเด้อสิบอกให้ โอ้โห ดูเอาพี่น้องดูเอา มาฮอดเด็กก็กินเด็ก มาฮอดแต่เว้นก็กินแต่เว้นสละลา โอ้โหเบิ่งเอาครับผม แซ่บบอ แซ่บบอตุลูแซ่บบอ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นพี่ตัวเอ๋ย โอ้โหวันนี้กลับมาถึงดึกเลยนะครับ อ่ะฮะ โอ้โห เก็บมาแหลกเด้อเก็บเอามาแหลกของเด้อ ผมบ่เก็บมาแหลกบ่ให้กินได้นี่ โอ้โห เบิ่งเด้อครับดูเอาครับว่าดึกๆอย่างนี้ยังจำได้ไหมนี่ ความจำยังดีไหมนี่ตุลู ยังดีไหมเนาะ ยังดีปะเนาะ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ดูสิครับดูสิกิน โอ้โหดูดเสียงแรงมากเลย เสียงหายใจไหม เสียงดูดไหม เป็นตามีแห้งเด้เป็นตามีแห้งเด้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาดึกก็ให้กินดึกมาเย็นก็ให้กินเย็นมาค่ำก็ให้กินค่ำโอ้โห ดูเอาครับทุกท่านดูเอา ตะลัวตะลัวอะไรจะกันในหน้าตะลู ตะรู้ตะรู้ เดี๋ยวดูนะครับว่ากินหมดแล้วเขาจะทำยังไง กินหมดแล้วบอ ดูเอาครับดูเอา ต้องสอนวิชาไปด้วย <coughs> เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษาเมื่อเติบใหญ่จะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน นี่ไงนี่ไง <coughs> ดูว่าเขาจะทำเป็นไหมเนี่ยลืมหรือเปล่ากลางคืนกับกลางวันนี่ลืมหรือเปล่า ลืมหรือเปล่าตูลูเอ้ยโอ้โหยังไม่หมดนะครับยังกินอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห วังเว วโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรจากไหนนะเอามานี่มานี่ ให้รางวัลอีก สุดยอดนะครับผม ครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะ อ่ะ พี่ตู้ อ่ะอวยพรให้แม่ๆเร็ว ตูลูเอ้ย อวยพรให้แม่ๆ ขอให้คุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับ นอนหลับขอให้ได้เงินพันนอนฝันขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับมั่งมีสีสุขนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยนะครับขอให้เฮงๆขอให้รวยๆนะครับนี่ตูลูหอมแก้ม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 ทุกคนแล้วครับผมอาตูลูสวัสดีครับยามดึกๆแล้วลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยๆสวยๆลูกสวยๆสวัสดีครับสวยๆก่อนเร็วสวยๆย่อย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วยสวัสดีครับสวยๆเฮ้สวยๆอ่ะสวยๆทำไงย่อด้วย เนี่ยเอาแต่เสียงอย่างนี้เดี๋ยวแม่ไม่ให้กินเด้อ หวัดดีครับก่อนหวัดดีครับสวยๆสวยๆลูกสวยๆสวยๆสวยๆเดี๋ยวแม่ไม่ซื้อของให้กินครับผมสวัสดีครับ